โรคนิ้วล็อก เป็นโรคที่เกิดจากเอ็นงอนิ้วมือมีการอักเสบ พบได้บ่อยทั้งในผู้หญิงและผู้ชาย โดยเฉพาะช่วงวัยกลางคน ผู้ป่วยจะมีอาการปวดและติดขัดเมื่องอและเหยียดนิ้วมือ การอักเสบเกิดที่บริเวณปลอกหุ้มเอ็นที่โคนนิ้ว การรักษาจะเริ่มจากการกินยาต้านอักเสบ ฉีดยาสเตียรอยด์ และถ้าไม่ตอบสนองก็จะเลือกการรักษาโดยการผ่าตัด การผ่าตัดมีหลักการคือ การตัดคลายปลอกหุ้มเอ็นที่ทำให้เกิดการรัดเอ็นออก การผ่าตัดสามารถทำได้สองวิธีคือ การผ่าตัดแบบเปิดผิวหนัง และการผ่าตัดแบบเจาะผ่านผิวหนัง การผ่าตัดแบบเปิดผิวหนัง เป็นวิธีการผ่าตัดที่ใช้เป็นมาตรฐาน ทำโดยการกรีดผ่าผิวหนังเพื่อเข้าไปตัดคลายปลอกหุ้มเอ็น การผ่าต้องทำในห้องผ่าตัด โดยใช้ชุดเครื่องมือผ่าตัดมาตรฐาน ต้องใช้ทูนิเก้ หรือชุดอุปกรณ์รัดห้ามเลือดที่ต้นแขน การผ่าตัดต้องมีผู้ช่วยผ่าตัดสองคนคือ ผู้ช่วยแพทย์ผ่าตัด และพยาบาลส่งเครื่องมือผ่าตัดฉีดยาชา ทดสอบการชา รัดห้ามเลือด ลงมีดผ่าผิวหนัง แหวกหาปลอกหุ้มเอ็น ผู้ช่วยดึงรั้งเครื่องมือทางบาดแผล ตัดปลอกหุ้มเอ็นเย็บปิดบาดแผล หลังผ่าตัด บาดแผลไม่ควรโดนน้ำ และผู้ป่วยต้องรับการตัดไหมประมาณหนึ่งสัปดาห์ โดยทั่วไป ผู้ป่วยจะสามารถกลับไปใช้งานมือได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เช่นกัน การผ่าตัดแบบเจาะผ่านผิวหนัง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการผ่าตัดรักษาโรคนิ้วล็อก เนื่องจากยังไม่มีการพัฒนาอุปกรณ์การผ่าตัด แพทย์บางคนนิยมใช้เข็มฉีดยาเบอร์ สิบแปด แทนมีดผ่าตัด โดยใช้ความคมของปลายเข็มตัดปลอกหุ้มเอ็น ใช้ความคมของปลายเข็มเจาะและสอดเข้าไปกรีดตัดปลอกหุ้มเอ็น ข้อเสียที่สำคัญของการใช้เข็มคือ ไม่มีความแม่นยำในการตัดปลอกหุ้มเอ็น การตัดใช้การคาดเดา บางรายต้องกรีดตัดหลายครั้ง ทำให้การผ่าตัดโดยใช้เข็มยังไม่ยอมรับว่าเป็นวิธีมาตรฐาน จำลองเส้นเอ็นซึ่งมีสีดำ และปลอกหุ้มเอ็นสีส้ม การผ่าตัดด้วยเข็ม นอกจากการตัดจะไม่แม่นยำแล้ว ปลายเข็มที่แหลมคม มีโอกาสตัดลึกเกินไป ทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อเส้นเอ็นได้ง่ายได้ประดิษฐ์มีดผ่าตัดเพื่อใช้สำหรับผ่าตัดแบบเจาะผ่านผิวหนัง ที่ปลายมีดมีส่วนนำลักษณะโค้งมน และมีคมมีดขนาดเล็กสำหรับตัดเฉพาะปลอกหุ้มเอ็นใช้มีดปลายแหลมเจาะผิวหนัง สอดมีดเขี่ยหาปลอกหุ้มเอ็น ตัดปลอกหุ้มเอ็นใช้ส่วนนำซึ่งไม่มีความคมเขี่ยหาปลอกหุ้มเอ็น และสอดเข้าไปใต้ต่อปลอกหุ้มเอ็น ดันเลื่อนมีดไปในแนวเส้นเอ็น ส่วนนำจะควบคุมทิศทางให้คมมีดตัดปลอกหุ้มเอ็นให้ขาดโดยสมบูรณ์ และไม่เกิดการบาดเจ็บต่อเส้นเอ็นการผ่าตัดโดยวิธีเจาะผ่านผิวหนัง ใช้เครื่องมือผ่าตัดน้อย และไม่จำเป็นต้องทำในห้องผ่าตัด ไม่ต้องใช้เครื่องมือรัดห้ามเลือด แพทย์สามารถผ่าตัดเพียงคนเดียว โดยไม่ต้องมีผู้ช่วยฉีดยาชาใช้มีดปลายแหลมเจาะผิวหนัง สอดมีดเขี่ยหาปลอกหุ้มเอ็น เกี่ยวปลายมีดเข้าที่ปลอกหุ้มเอ็น ตัดปลอกหุ้มเอ็น ทดสอบผลการผ่าตัดโดยให้ผู้ป่วยงอและเหยียดนิ้วมือ ถ้าไม่มีการติดขัด แสดงว่าปลอกหุ้มเอ็นถูกตัดอย่างสมบูรณ์ บาดแผลเล็ก ไม่ต้องเย็บแผล บาดแผลสามารถโดนน้ำได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้งานมือได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องด้วยหัวแม่มือมีเส้นประสาทที่ทอดอยู่ใกล้กับปลอกหุ้มเอ็นมาก ถ้าแพทย์ที่ผ่าตัดมีความคุ้นเคยกับกายวิภาคที่บริเวณนี้ ก็สามารถใช้มีดผ่าตัดนี้ ผ่านิ้วล็อกที่เกิดกับหัวแม่มือได้อย่างปลอดภัยเช่นกัน การผ่าโดยวิธีการเจาะผ่านผิวหนังด้วยมีดที่ประดิษฐ์ขึ้น เมื่อแลกกับความสิ้นเปลืองของการใช้มีดผ่าตัดนี้ มีข้อดีสำหรับผู้ป่วยคือ บาดแผลเล็ก ไม่ต้องเย็บแผล ปวดแผลน้อย และหายเร็ว ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้งานของมือได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อดีสำหรับการบริการของโรงพยาบาลคือ ประหยัดทรัพยากรด้านบุคคล และอุปกรณ์สำหรับการผ่าตัด และที่สำคัญคือ ช่วยประหยัดเวลา และลดความซับซ้อนของการผ่าตัดลง โดยที่ประสิทธิภาพของการดูแลรักษาผู้ป่วยนิ้วล็อกเพิ่มมากขึ้น มีดผ่าตัดนี้ เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบช่วยให้การผ่าตัดนิ้วล็อกแบบเจาะผ่านผิวหนังมีประสิทธิภาพสูงขึ้น และวิธีการผ่าตัดทำได้ง่ายขึ้นด้วย